ต่อไปเป็นการแนะนำการทำมาการองโดยใช้ซิลิโคนนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีดังต่อไปนี้นะครับ ก็คืออันแรกเป็นแป้งข้าวโพดทั่วไปนะครับ ราคาถุงละ ยี่สิบสอง บาท ซิลิโคนใสหรือขาวก็ได้นะครับ แต่ไม่ควรใช้สีดำนะครับ เพราะว่าซิลิโคนสีดำเวลาผสมผสมสีออกมาแล้วมันจะไม่ค่อยสวยนะครับ อันนี้ใช้สี อันนี้ผมใช้สีขาวนะครับ แล้วก็เป็นสีน้ำมันกระป๋องละ ยี่สิบห้า บาทนะครับ แล้วก็ปืนยิงซิลิโคนนะครับ ราคาอันละ สามสิบ บาท สามสิบเอ็ด บาทนะครับ ซื้อที่ดูโฮมครับ อันนี้เป็น แม่พิมพ์ตัวแบบต้นแบบของเรานะครับ เราจะใช้ดินญี่ปุ่นปั้นก็ได้ แต่ผมขี้เกียจปั้นผมก็เลยซื้อสำเร็จมานะครับ จากร้านขายอุปกรณ์มือถือทั่วไปนะครับ เอาไว้ใส่ อุปกรณ์มือถือนะครับ ครับ ก็หมดแล้วครับ อุปกรณ์ทั้งหมดมีแค่นี้อ้อกาแฟนะครับ กาแฟเซเว่นนะครับ เอาไว้กิน ระหว่างทำอร่อยดี เรามาเริ่มทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกก็ เราก็ทำให้พิมพ์ก่อน นะครับ เราก็โรยแป้งข้าวโพดลงไปนะครับ แล้วก็ บีบซิลิโคนใส่ นะครับ ก็ปริมาณก็ตามที่เห็นเนี่ยครับ เอาแค่นี้พอนะครับ เพื่อจะที่จะทำให้พิมพ์ ผมก็จะเอาแป้งใส่เข้าไปเพิ่ม แป้งข้าวโพดเนี่ยเราใส่ ให้มันน้อยๆก่อนนะครับ พอหลังจากที่ มันเหลวเกินไปเราค่อยผสมเพิ่มนะครับ ก็คลุกเคล้าให้แป้งเข้ากับซิลิโคน นะครับ เอามาบีบในนี้ ก็บีบไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราบีบไปแล้วซิลิโคนออกมาติดมือ เราก็ต้องโรยแป้งเพิ่ม เพื่อไม่ให้ซิลิโคนติดมือนะครับ ตอนนี้เนื้อซิลิโคนก็เนียนดีแล้วนะครับ สามารถที่จะนำมาทำแม่พิมพ์ได้ แล้วก็ทำการ ห่อลงไปเลยนะครับ ทำแบบนี้สองอันนะครับ เพราะว่า ไปเป็นการประหยัดเวลาเราจะได้ ขึ้นรูปตัว มาการอง โดยใช้เวลาเพียงครั้งเดียวนะครับ ถ้ามันติดแล้วก็เอาแป้งใส่ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่ซิลิโคนแข็งตัวเต็มที่แล้ว เราก็ทำการแกะซิลิโคนออกมาจากพิมพ์นะครับ เราจะได้พิมพ์นะครับ ให้เราทำอย่างนี้สอง สองอันครับ ก็จะได้พิมพ์สำหรับทำการหล่อมาการองของเราได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ คือการทำตัวชิ้นงาน ตัวมาการองของเราเราก็บีบซิลิโคนลงไปเหมือนเดิมนะครับ ใช้ปริมาณที่น้อยกว่า ตอนทำพิมพ์นะครับ แล้วก็สีน้ำมัน ใส่ลงไป ปริมาณสีน้ำมันเนี่ย ก็ตามชอบเลยครับ ชอบเข้มชอบอ่อน ก็ใส่มากใส่น้อย อันนี้ก็ทดลองลองผิดลองถูกดูได้นะครับ แล้วก็ทำการใส่ แป้งลงไปนะครับ แล้วก็ทำการ บีบ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ขั้นตอนนี้อย่าลืมนะครับ ก็ใช้เวลา นวดแป้งไม่ให้เกิน ห้านาทีนะครับ เพราะว่าถ้าเรานวดไปนานเนี่ยซิลิโคนจะแข็งตัว แล้วก็จะขึ้นรูปยาก ตอนนี้มันยังนิ่มอยู่นะครับ ยังขึ้นรูปง่ายอยู่ ครับ เดี๋ยวเราเสร็จแล้ว พอสังเกตสีนะครับ ว่ามันทั่วถึงหรือยัง ถ้าสีทั่วถึงแล้วเราก็ใช้ได้เลย ตอนนี้เราก็เตรียม แม่พิมพ์มานะครับ ตอนนี้สีเริ่ม สีเริ่มทั่วถึงแล้วครับ สี สีเริ่มใช้ได้แล้วนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ ไม่นาน ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็เตรียมแม่พิมพ์ที่เราทำไว้เมื่อตะกี้นี้มาครับ เอาน้ำมันพืชนะครับ ทา ทาบางๆนะครับ อย่าทาเยอะ ครับ เดี๋ยวมันจะร่อน ใช้น้ำมันพืชทาบางๆ <coughs> หลังจากที่เราทาน้ำมันพืชเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอา ตัวแป้งที่เราผสมแล้วเมื่อกี้นะครับ กดลงไปตรงกลาง ครับ ทำให้มันมีสันหน่อยหนึ่งเวลาเราทำไส้ มันจะได้เกาะไส้ เนี่ยครับ ทำแบบนี้ครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีนะครับ รอการแข็งตัว ช่วงเวลานี้นะครับ เรารอให้แม่พิมพ์แข็งตัว เราก็จิบกาแฟรอนะครับ นะครับ เวลาผ่านไปนะครับ เวลาผ่านไปประมาณเกือบสิบนาทีแล้วนะครับ เราก็ลองมาแกะแม่พิมพ์ดู ครับ เราก็จะได้ชิ้นงานของเราออกมาแล้วนะครับ ต่อไปก็มาทำไส้นะครับ ซึ่งการทำไส้เนี่ยง่ายมากนะครับ เราก็เอาซิลิโคนของเราออกมานะครับ ทำการบีบ เพื่อที่จะทำไส้นะครับ ครับ แต่เราก็ประกบ อีกอันหนึ่งซึ่งเราทำไว้แล้วนะครับ เราก็จะประกบลงไป นะครับไม่ต้องกดนะครับ ไม่ต้องออกแรงกด ปล่อยให้ซิลิโคนมันอยู่อย่างนี้นะครับ มันก็จะสวยขึ้นมา ก็จะเป็นแบบนี้ ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับ การทำมาการองด้วยซิลิโคน ธรรมดาของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูชิ้นงาน อันนี้เป็นชิ้นงานที่ทำไปแล้วนะครับ กดดูก็แห้งแล้วนะครับ มันก็จะนิ่มๆอย่างนี้ครับ นี่ครับ ส่วนอันนี้เราก็พัฒนาหน่อยนึงครับ ใส่ พวงสำหรับพวงกุญแจลงไปนะครับ ดูด้านนี้นะครับ ผมใส่เศษตังได้นะครับ ผ่าแล้วก็เอาซิลิโคนสีดำ มาทานะครับ แล้วก็สามารถใส่เศษตังอะไรของเราลงไปได้นะครับ จบแล้วครับ หลังจากที่ กาวแห้งดีแล้วนะครับ แล้วก็นำมาล้างน้ำ ล้างน้ำกำจัดแป้งที่เลอะออกไป